เฮ้ย เคยเป็นปะวะ เจอคำศัพท์อังกฤษที่โคตรคล้ายกัน หน้าตาเหมือนแฝด effect กับ effect advice กับ advice lie กับ lay บางทีมันก็แยกไม่ออกจริง ๆ นะเว้ย ว่าอันไหนคืออะไร แล้วสุดท้ายก็ใช้ผิด โป๊ะแตกกันไปดิ หัวเราะไม่ต้องห่วง เพราะวันนี้ Ma Let English หรือ MLE ช่องที่จะพาวัยรุ่นอย่างเราๆ มาปลดล็อกความสามารถทางภาษาอังกฤษ แบบสนุกสนุกๆไม่น่าเบื่อ วันนี้ครูจะพาพวกเราไปเปิดโลกอีกใบ ในป่าคำศัพท์มหัศจรรย์ ที่มีแต่คำแฝดหน้าตากวนๆรอเราอยู่ ใครที่กำลังงงกับศัพท์คู่แฝดเหล่านี้ เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะนี่คือการผจญภัยที่จะเปลี่ยนความเข้าใจภาษาอังกฤษของคุณไปตลอดกาล ก่อนที่เราจะออกเดินทางสู่ป่าคำศัพท์อันลึกลับ ครูอยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามนะว่า ถ้าเราเดินหลงทางเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ หน้าตาคล้ายๆกันไปหมด เราจะแยกออกได้ยังไง ว่าต้นไหนคือต้นที่เราต้องการคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันเลย บางคำหน้าตาเหมือนจะใช่ แต่ความหมายมันคนละเรื่อง เคยไหมครับ ที่อ่านเจอประโยคภาษาอังกฤษแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคำนี้มันอยู่ตรงนี้ได้ไง หรือมันควรจะเป็นคำนี้ไม่ใช่หรอ นั่นแหละครับ คือความรู้สึกของคนที่กำลังหลงป่าคำศัพท์ แต่วันนี้ครูจะพาพวกเราทุกคนไปหาเข็มทิศและแผนที่ เพื่อที่จะเดินออกจากป่านี้ไปพร้อมกับความเข้าใจที่ถูกต้อง เอาล่ะ ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับทุกคน ดูสิครับเบื้องหน้าของเรานี่คือป่าคำศัพท์ปริศนาที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ลึกลับไหมครับ มองไปรอบๆตัวด้วยความทึ่ง ที่นี่เต็มไปด้วยคำศัพท์